อ่าสวัสดีครับ มาต่อกันที่ อ่าหมวดหัวข้อเป็นยานพาหนะนะ เป็น มอไซค์กับบอร์ด อ่ะทีนี้ มอไซค์อ่ะ มันก็จะมีมอไซค์ Blue เดี๋ยวมี Blue มี อาร์ ดับเบิลยู มี พี ดับเบิลยู ห้า ถ้าของเกาหลีรู้สึกจะมีอีกขั้นหนึ่งแล้ว เนี่ยเป็น คิว ดับเบิลยู เจ็ด ราคาก็แพงหูฉี่เลยอ่ะ โอเค มาต่อ อ่า เนี่ยอย่างมอไซค์มอเตอร์ไซค์ Blue เนี่ย มันไม่มีรูใช่ไหม แล้วเดี๋ยวดู ดูในของเกาหลี Blue เหมือนกันนะ แต่มันก็จะมีมอเตอร์ไซค์ที่มีรูอยู่ เดี๋ยวเลื่อนลงไปข้างล่าง นี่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 เห็นชื่อสีฟ้า มีหนึ่งรูเห็นไหม หนึ่งรู รูหาหาจากไหน มันก็จะมีมอเตอร์ไซค์ที่ตกมาแล้วมีรูอยู่ในนั้นเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือการเจาะมอเตอร์ไซค์ การเจาะนั้นก็จะไม่ไม่เอาของหนึ่งรูหรือไม่มีรูมาเจาะนะ ก็จะเจาะของสองรูเลย แล้วการเจาะมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันมีโอกาส ไอเทมหายไปเลย ถ้าเจาะไม่ติด โอกาสติดจะอยู่ที่ แปดสิบห้า ไอเทมที่เจาะมอเตอร์ไซค์นั้นอ่ะ มีขายในฝากขาย ถ้ามีคน craft มาขายนะ แล้วก็เรา craft เองได้ที่โคอี้ ซึ่ง ไปไล่ดูกันเอาเองเลย ผมจำไม่ได้ว่าอยู่แต้มเท่าไหร่ ส่วนวิธีทำแต้มดูที่คลิป สอนทำแต้ม craft เลย โอเค คือมันมีโอกาสไอเทมหายนะ แล้วก็บอร์ดก็จะเป็น red อ๋อบอร์ดบอร์ดแดง แล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาบอร์ดอะไรมาขายกัน ก็จะมีหัวข้อนี้แต่แนะนำจะใส่ก็เก็บตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์ใส่ไปเลย มันได้ป้องกันเยอะกว่า ต่อไป skin กับ effector อ่าสองสามอันบนนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ เป็นสมุด skin ที่คนเอามาขายแบบเหมือนอาจจะซื้อผิดหรืออะไรอย่างนี้ หรือ drop มาอะไรสักอย่างอ่ะ ผมไม่รู้ผมไม่เคยเอามาขายเหมือนกัน ต่อไปไปที่ F Effector คืออะไร Effector คือสิ่งนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต้องเห็นรูปด้วย Effector คือสิ่งนี้ครับ มันจะ มี ตามสายเลยแต่ละสายอย่างละสองอัน มันจะแบ่งเป็น skill มีขายอยู่ใน Cash Shop Effector Effector ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เปล่า ไม่ใช่ นี่สัตว์เลี้ยง อืม เอฟเฟกต์ นี่คือ เอฟเฟกต์ F X เอ้ย Effector อืม ก็จะมีเนี่ยครับ สายอย่างละสองอัน ก็คือมันจะให้เราใส่ มันล็อกไว้เลยว่าให้เราใส่สองข้าง ใส่ข้างละอัน เนี่ย มันก็จะมีอย่างละสายอย่างละสองอัน แล้วทีนี้ Effector มันมีดียังไง เรามาดูที่ shop ของเกาหลี อ่ะ อย่างสมมุติอันนี้คือมันส่องมาแล้ว ส่องมายังว่ายังไม่ส่อง คือมันไม่มีส่องแฮะ มีส่องมายัง อ่า อย่างอันนี้ ผมตีไปงี้กันมันดูออกง่ายเนี่ย ทุกคนจะเห็นสถานะตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะ มันจะไม่ได้เพิ่มให้กับตัวละครเราตลอดเวลานะ มันจะ Effector เนี่ยจะมีผลเมื่อตอนเราใช้ skin ตามที่ Effector มันบอกชื่อ skin นั้นว่า skin อะไร มันก็จะมีผลตามเนี้ยว่าลบอะไรไป ยี่สิบ วิ บวกอะไรมา หกเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยครับ อาจจะอันนี้น่าจะเป็นลด cooldown ยี่สิบ วิ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มแอมหรืออาจจะอะไรเกี่ยวกับแอมสัก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าใส่อะไร อ่า option ของมันเนี่ย ถ้าเราซื้อมาเปล่าๆ มันจะไม่มี option อะไรให้เรานะ ให้เรา มันต้องให้เราสุ่มเองนะว่าเราจะได้ชื่อสีฟ้า สีส้ม หรือสีอะไร ก็ใช้ item อะไร ใช้เป็นอันดอกอันต่อมา Mirror of อะไรอะ Observation on อะไรสักอย่าง ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ กดผิด ปึ๊บ นี่จะมีเป็นกระจกสีเงินและกระจกสีทองแดง สามารถ craft ได้ที่พอร์ตลักครับ จะมีแค่สองอย่าง โอเค ต่อมา แล้วเราก็เวลาเราใช้ก็กดคลิกสองครั้ง แล้วก็ใส่ Effector ลงไป มันก็จะสุ่ม op มาให้เราว่าเราได้ op ดีไหม ก็เป็นการลุ้นดวง ต่อไปหัวข้อ rune rune นี่อย่าง Effector มันต้องไปเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ นะ มันถึงจะเริ่มมี ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะมาตอน patch หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เลยมั้ง ผมจำไม่ได้ ต่อไป Essence Rune กับ Blended Rune ก็คือ rune เล็กกับ rune ใหญ่เรียกอย่างนี้ ก็คือเดี๋ยวดูขนาดมันนะ อันนี้ rune เล็กนะ มันจะอันเล็กๆ พอ rune ใหญ่ด้วย มันก็จะอันดูอันใหญ่ๆใช่ไหม rune ใหญ่ก็ได้จากการเอา rune เล็กมาผสมกันที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ แต่มันการหัวข้อ rune นี้มันจะเปิดให้เราใช้ตอนเราเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ นี่เราจะมา craft ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ย สร้าง Blended Rune เนี่ย โอเค ต่อมากลับไปที่เดิม Essence Rune ได้จากไหน rune เล็กๆอ่ะ ได้จากการตีมอนตกตาม map เวลสูงๆประมาณเวลร้อยสิบร้อยยี่สิบขึ้นไป มันก็จะตก แล้วก็ในดันแต่ละดันก็จะ drop ต่าง เอ้ย drop rare แบบ rune rare ๆแตกต่างกันไป ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าดันไหน drop อะไรบ้าง ต่อไปไปที่หัวข้ออัปเกรดไอเทม คลิปยังไม่ยาวเท่าไหร่ เอ้ย ถ้าเป็นอัปเกรดไอเทมมันจะยาวเดี๋ยวผม อันนี้เป็น อี พี สองนะ ต่อไปเป็น อี พี สาม โอเค